อย่าคิดว่าชีวิตเราไม่มีค่า เพราะการตีราคาจากคนอื่น สวัสดีครับ ผมทนายต๋องวิทยา ธรรมปัตย์ครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายอาญาในฐานความผิดหมิ่นประมาทครับ มีหมิ่นประมาททั่วไปมาตรา 326 หมิ่นประมาทคนตายมาตรา 327 และหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณามาตรา 328 แห่งประมวลกฎหมายอาญาครับ ขอยกเป็นหลักที่ 1 ตัวบทบัญญัติมาตรา 326 ซึ่งเป็นองค์ประกอบความผิดนะครับ บัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่า ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 327 ผู้ใดใส่ความผู้ตายและการใส่ความนั้นน่าจะเป็นเหตุให้บิดา มารดา คู่สมรส หรือบุตรของผู้ตาย เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวางโทษดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา 326 มาตรา 328 ถ้าการหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสาร ภาพวาด ภาพระบายสี ภาพยนตร์ ภาพหรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏไม่ว่าด้วยวิธีใดๆ แผ่นเสียง หรือสิ่งบันทึกเสียง บันทึกภาพ หรือบันทึกอักษร โดยกระทำการกระจายเสียงหรือการกระจายภาพ หรือโดยกระทำการป่าวประกาศด้วยวิธีอื่น ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 บาทครับ ขอยกเป็นหลักที่ 2 ตามคำพิพากษาฎีกาเลยนะครับคำพิพากษาฎีกาท่านได้วางหลักบรรทัดฐาน ให้ได้ความหมายตามในของมาตรา 326 ดังกล่าวนะครับ ท่านว่าการใส่ความนั้นน่ะหมายถึงการแสดงข้อเท็จจริง ที่เป็นสิ่ง ร้าย แสดงข้อเท็จจริง ที่ไม่ดีที่ร้ายที่ทำให้ ผู้ถูกกล่าวถึง ได้รับความเสียหายนะครับและเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วหรือกำลังดำเนินการอยู่หรือกำลังดำเนินอยู่คือข้อเท็จจริงที่ผ่านมาแล้วหรือว่ากำลังดำเนินอยู่นะครับผม ไม่ว่า ข้อเท็จจริงนั้นจะเป็นความจริงหรือเป็นความเท็จก็เข้าองค์ประกอบความผิด ตามใน มาตรา 326 ความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับและมาตราอื่นที่เกี่ยวข้องดังกล่าวใน หลักที่1ครับผม และการหมิ่นประมาทดังกล่าวครับไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามของมีคนถามนะครับแล้วก็ตอบไปเข้าลักษณะองค์ประกอบความ ผิดฐานหมิ่นประมาทก็ผิดได้ก็อย่างมีเคส คือทางจำเลยครับติดต่อเรื่องของระงับการจ่ายเงินเดือนของโจทก์ร่วมครับแล้วเขาก็ไปพูดว่าโจทก์ร่วมยักยอกตามตัวไม่เจอตามตัวไม่พบอย่างนี้ครับก็คือหายไปอะไรอย่างนี้ทั้งที่เขาถูก มีคำสั่งย้ายไปรับราชการที่อื่นและที่มาที่ตัวจำเลยนะครับมาทำเรื่องระงับเงินเดือนดังกล่าวนะครับ เป็นเรื่องที่ตัวโจทก์ร่วมนะครับผมเขาไม่ได้เซ็นในเอกสาร paper ราชการก็เลยถูกระงับเงินเดือนนะครับสิ่งที่เขากล่าวครับมันเข้าองค์ประกอบเพราะว่ามีเจ้าที่ธนาคารเขาเป็นคนที่3ครับเข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตรา326ดังกล่าวนะครับ อันนี้เป็นการกล่าวคร่าวๆนะครับที่จริงแล้วมีหลักหลายหลักนะครับในเรื่องของความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับขอกล่าวแค่นี้นะครับผมท่านตรวจสอบโน่นนี่นั่นก่อนนะครับก่อนที่จะใช้สวัสดีครับ